ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายจอยสิพามาตำขนมจีนเด้อจ้า ตำขนมจีนเด้อจ้าเด้อ อาจจะว่า เอ๊ะ ตำแค่ขนมจีนทำไมต้องเอามาให้ดู อ่า แต่บางเจ้าบางคนก็ตำไม่เหมือนกันนะคะ อ่า จะเริ่มด้วยนะคะ พริกแล้วแต่ชอบ หกเจ็ดเม็ดแล้วแต่ชอบนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกระเทียมไทยนี้ประมาณ ห้าหกกีบนะคะเนี่ย อันนี้กระเทียมไม่ใช่กระเทียมไทยนะคะ โขลก โขลกเลยนะคะ โขลกเลยนะ อืม นี่จะใช้สองพริกค่ะ พริกแห้งกับ ว้าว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  ค่ะ เต้นระบำเลยค่ะ กระเทียมเต้นระบำนะคะ อืม พี่จอก็ลืมเอาเกลือมาใส่ พี่จอขอใส่เส้นมะละกอเนาะแทน ได้ ถ้าทางจะไม่แหลกนะคะ เพราะว่าเสียงดังมากเนาะ เสียงมันดังหลาย พี่จอก็จะทำ พอเป็นแนวทางนะคะ เสียงมันดึก <laughs> มันดึกนะคะ พี่จอก็จะตำพอเป็นแนวทางให้ดูว่าทำแบบนี้ อาจจะไม่ละเอียดนะคะ เพราะว่าเสียงดัง ถ้าไม่ถูกใจก็ขอโทษขออภัยเลยเด้อค่ะ แล้วก็ แล้วก็เอา ตรงนี้ลงนิดนึงนะคะ หนึ่งลูกนะคะ อ่า ถั่วฝักยาวค่ะ นี่จอยทำไว้เรียบร้อยค่ะ ถั่วฝักยาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มะละกอลงค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศสามลูกนะคะ อืม ยั่วๆมานี่ ยั่วสักก่อนเด้อจ้า ยั่ว ยั่วก่อนเด้อ อืม อืม เดี๋ยวนะคะพี่น้อง อืม จะไม่ยาก ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้า ที่จริงมันสองช้อนโต๊ะเราก็ใส่ทัพพีหนึ่งพอดีเนาะ ทัพพีหนึ่งพอดีเนาะค่ะเนาะ ทัพพีหนึ่ง มะขาม มะขามต้มอะค่ะ มะขาม มะขามเปียก ฉันต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ เฮ็ดไว้เรียบร้อย ใส่แช่ตู้เย็นไว้เลยเด้อค่ะเด้อ หนึ่งช้อนชาค่ะ อืม ติดฉัน ขออีกสักแป๊บนึงค่ะ อืม แล้วก็ มะนาวสองช้อนโต๊ะแล้วค่ะ อืม โอ้ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เลยค่ะเด้อ จะเอาตามสูตรเป๊ะๆบ่ได้ต้องมีผงนัวนำจ้า คนไทยเราขาดผงนัวไม่ได้จ้ะ แล้วก็น้ำตาลเคี่ยวค่ะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะเด้อใส่นิดนึง นะคะ ให้รสกลมกล่อมนะคะ จะได้กลมกล่อมนะคะเนาะ ที่จริงเขาให้ลงเปลือกมะนาวด้วยนะคะ แต่ว่ายายจอยไม่ลงเนาะค่ะเนาะ เละๆแล้วค่ะ มาดีช็อตสุดท้ายเด้อค่ะเด้อ เจ้ากะทิใส่เส้นขนมจีนนี่จ้ะ ขนมจีนนี่ข้าวปุ้นนะจ้า ของชอบของครอบครัวค่ะบัดนี้ เราต้องเบาๆเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ขนมจีนเราบ่ได้ลวกเองเนาะค่ะเนาะ ขนมจีนแบบนี้มัน มันต้องค่อยๆเฮ็ดด้วยค่ะ มันจั่งสิ นะคะ มันจั่งสิเส้นยังคงที่ค่ะ นะคะ มันตำเส้นขาดเบิดค่ะพี่น้อง จอยซิมกันเด้อค่ะบัดนี้ มันตำมันเส้นขาดค่ะ จอยสิใส่อันนี้นิดนึง น้ำตาล เคี่ยวนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็แซ่บอีหลีเลยค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ มันต้องเปรี้ยวน้ำเนาะค่ะเนาะ อืม บาดนี้ ซิมใหม่บาดนี้ อืม แซ่บคักค่ะแซ่บคัก บาดได้ที่แล้วเด้อค่ะบาด ยายจอยก็สิตักใส่ถ้วยแล้วบัดนี้อื้อหือ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ย มื้อนู้ค่ะมากินนำกันเด้อค่ะนี่ อื้อหือ แซ่บ แล้วจะกินบ้าง อืม ว่าบ่ได้บ่า มันไผมาเบิ่งอัน ถึงสุดท้ายก็ ยายจอยฝากขอบพระคุณเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มากินนำกันนะจ้า ข้าวเหนียวปลาทอดไข่ทอดมาเด้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ